นี่เรียกประตูออก
ขวานี่
โอ้ตลาดเขาคือสร้างอุบาทว์ไว้
จอดเต็มรถ
นั่นนี่เขาให้ไปซอยนี่มั้งนี่
เออเนี่ยแมนแมนแมน
เออ
ข้างหน้าเลย
ไปซอยนี้
เห็นว่ามี
ตลาดก็ยังมีแต่ของสด
ไม่ได้อ่านป่ามีแต่ทะเล
พุ่นพ่อต้องไปทั้งพุ่นไปซอยพุ่น
เออนี่ต้องไปขับรถนี่นี่
ต้องขับรถ
บ่ซั่นมันไปบ่หันบ่ได้เด้เขาด่าได้นี่
ตัดไม่ได้
ตัดก็ได้แต่ว่าลงไปซอยพุ่นนะ
ตัดไม่ได้
อู้รถทัวร์เขามาลงแสดงว่าของของฝากได้นี่
แม่
ไป
ตลาดของ
อืม
นั่นรถทัวร์มาลง
ตลาด ตลาดบ้านเพ
รถบักไหนก็มี
โอ้ฝนอย่าง
วัดเวทก็บ่มีคนบอกเนาะ
มีมัน
เอามันกัน
โอ้จะได้
ใส่ออกไปเส้นนอกได้ใช่ออกไปเส้นนอก
และนี่ไม่ออกเส้นนอก
อ๋อ อ๋อแมนแมน
เปิดเสียงดีเรา
จากโมงบ่ายสองบ่ายสามได้ยัง
สอง
ไอ้สองเอง
บ่ายสอง สี่สิบเลย
โซนตลาดเก่าหรือมั้งนี่บ้าน
อืม
แมน
เก่าๆโซนเก่า
มันตลาด ร้อยปีบ่
ตลาดสำโรงทาบตลาดซีภาคสำโรงทาบ
เดี๋ยวนี้ซ้ำมารับมาลองหรอวะ
รับคือการสีภาคมีสวยมีเขมรมี
บ่ได้ถามบ่
เล่าว
บ่ได้ถามปรากฏว่าเขาล่ำอยู่บ่ซุม
มีเจ๊กอีกต่างหาก
ไปสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา อืมตลาดเก่าอีหลีนี่ตลาดมืดก็มี
ขาย
ตลาดสีภาคสำโรงทาบ บ้านโบราณ
โอ้ยฝรั่งก็มีเว้ย ฝรั่งก็มี
โบราณ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
ขวานี่เลยพ่อ
สามหนึ่งสี่ห้า แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
ไปน้ำรถซาเล้งอ่ะ
สามหนึ่งสี่ห้า
อันเดียวกันหมดเลย
ตลาดมืดนี่อะไร แล้วขายอย่างแอง แองบ่อดิน โอ้โหแมนแองพลาสติก
ซื้อซื้อ
โอ้ยไปกวาดไปกวาด
ซื้อหม้อดินไปหุงข้าวดิแล้วแม่จะหุงให้กิน
อืมตัวอย่างมันแตก
มันหอมบ่แตก หุงเตาแก๊สอัง
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สามหนึ่งสี่ห้า
ออกซ้าย เขาขายของมีออนอยู่
เห็นเฒ่ายายเตี้ยอร่อยนัว แล้วเฮ็ดแกงแล้วก็เฮ็ดน้ำหม้อดินหุงข้าวแล้วก็หุงในหม้อดิน
มันเห็นอยู่เลย
คอนเทนต์
แสดงว่าแสดงว่าบนนี้แสดงว่าบนนี้เขาให้มันเวจะแค่นี้เนาะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามหนึ่งสี่ห้าอีกห้า
หมายถึง
ถนนคนเดินวันนี้
กิโลเมตร
คนเดินสงสัยไหม
ใส่สิคนเดิน
ร่มไม้ชายคา ร่มไม้ชายคาไงชายทะเล ร่มไม้ชายทะเล
อู้ทะเลขวามือเขา ทะเลแล้ว
นี่มันหาดเอียงเว้ย
หาดสวนสน
อ๋อว่ามองนี้
ตรงนี้ก็สิบ่หาดบ้านเพตัว
เออแม่
หาดบ้านเพแล้วก็หาดสวนสนแล้วก็หาดแม่ลำพึง
สวนสน แม่ แม่พิมพ์มันสิ
อ๋อ
โอ้โหเนี่ยหาดที่
หาดหาดแม่พิมพ์กับบนมอคานอยู่ บนไปซื้อปลาหมึกกับมอคานนั่นคือหาดแม่พิมพ์ เรามาตอนนั้นก็ว่าแม่นมาจอดเบิ่งฝรั่งแก้ผ้าอยู่บ่ หาดแม่พิมพ์นั่น หาดที่หยังที่เฮามายามมื้อเช้าไปจอดเบิ่ง ฝรั่งน่ะนะ
ท่าเรืออ่าวพร้าว ท่าเรือไปอันนี้นี่
ไปเกาะ
เกาะ
อืม
เกาะเสม็ด
แม่น
แม่นบ่ อ่านี่ท่าเรือไปเกาะเสม็ด
เกาะนู่นเกาะนี่
หมู่ หมู่ฉันหมู่เพิ่นไปก่อแม่สิไปบ่
เกาะสร้างเกาะตราด
บัวไปเฮ็ดหยังเกาะ
บ่ไปแม่แม่ก็บ่ไป
เกินงบ
บ่แม่น
ไปหยังเกาะ
ไปทางนั้น
ขึ้นไปก็บ่ได้มีหยัง
โอ้ยไปกลับ
เออ
ก็บ่ไปนอน
มันเมื่อยเด้เออไปนอนของมันม่วน
เออ ไอ้ที่มานั่งท่าเรือ
เออ ไปนอนของมัน
ยายเพิ่นเหมาเรือไปแม่บ่ไปคือกัน
แบบ
เออเหมาเรือสิบ่สี่ห้าพัน
เอียงข้างซ้ายขวาขวามือนี่เอียง
ก็ยังว่าท่าลงเรือไปเกาะเสม็ด
นี่ก็ตลาด
เกาะเสม็ด
ตลาดนี้ยังจัง
ตลาดของฝาก
ไฟเอียงจังคือจะไฟมันปูเด้
ไปตลาดเลย
อืมตลาดของฝาก
แม่น ฝากท่าเรือ
อืม นี่จำหน่ายตั๋วเรือไปเกาะเสม็ดนะเนี่ยนะ
โอ้
ฉันแม่นป้านึกมึกถือแม่
โอ้มีแต่กระหลังเนาะ
ฉันปลาหมึกถือ
มาจากเกาะ
เมื่อเขาไปเมื่อเขามาซื้อเอาปลาหมึกเนาะ
กระลังกระลังกระลัง
ซื้อไปยังปลาหมึก
โอ้มึกเต็มตู้อยู่
บ่ปลาหมึกสดนี่นะถ้ามันถือพวกกุ้งพวกหยัง
อ๋อ
ว้าโมจิถึงแล้วทะเลโมจิสีเขียวเลย
ทีทะเล ดูดูดู
เห็นไหมลูกเห็นไหมลูกใคร
ถึงแล้วทะเลทะเล
สีเขียวเลย
เห็นก่อนใครเห็นก่อนนะยกมือขึ้นหน่อยเลย
พูดเลยเนาะนี่เรือ
ยกมือขึ้นหน่อยลูกยกมือขึ้นหน่อย
เรือ เรืออะไรนะเรือ
สปี
เดี๋ยวรีบ
เรือเฟอร์รี่คือเรืออหย่างเนี่ย
กโบ๊ท สปีกโบ๊ท
เร็ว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 
โอ้ยบ่มีหาด
ตำบลบ้านเพ บ้านเพ
โอ้นี่ไงหาดเขา
นี่หาแบบนี้
นี่บ่หาดสวนสน
ไอ้
ไว้บ้านพี่
บ้านพี่ เขาต้องเอาทรายมาลงพวกนี้
เอ้านี่เขาเอิ้นหาดสวนสนตัวนี่
เออนี่ไง
นี่เด้ต้นสนเต็มเลย
เออนี่ยาวไปเลยนี่โค้งโค้งนี่นี่สวนสน
หาดยาวอยู่นี่สวนสน
อีกสามกิโลนี่ถึงรีสอร์ทนี่
มันบอกว่ากี่หาดกิโล
เหลือสามนะ
มีคนเล่นไหมนะ
โอ้เรือแดงก็มี
คือว่ามี
เรืออะไรนะที่เขาแบบเรือใบนะที่เขา
น้ำมันขึ้นหรือน้ำมันลง เอาว่าน้ำขึ้นเลยนี่
เรือ
จอด
มันจะ
อีดิว
จอด
ฟัง
เออเรือยอด
จอด จอด
อีดิวอีดิวอลิสลาเนี่ยว่าเหมาไปมือละล้านหานี่
เกาะอะไรเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
เกาะเสม็ดนั่นน่ะเนี่ย
ย อี
ที่มองเห็นน่ะ
อีนี่อีนี่นี่ สุดยอดเลยเนาะ โอ้แน่นอนอีหลีว่ะ มันกลับมามันสิมาแก้ตัวว่าจังได
เดี๋ยวเห็นเป็นปลาปลานี่ไอ้ทรงนี่นี่เอง
นี่แหละป้านี่แหละ
ฮะ
เห็นปลา มันเด้เขาจอด
มันกลับมา
นั่งชมวิวเต็มอยู่
มันกลับมามันสิว่าจังได
แต่ก่อนหมอก็มาได้หาดนี่นี่
โอ้จำบ่ได้
มามา
มาหมดแหละแต่ว่าจำบ่ได้
สวน มันหลายสวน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 อยู่ประจวบก็มีถึงว่าไป
เออ
เออสเออสวนสนอยู่ประจวบเราเข้าไป
ป้านี่ รีสอร์ท
ไม่ว่าปลาสงวน
ทำเลดีเลยเนี่ย
อันนี้เขามีคนลงมาเล่นน้ำ
ไอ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 สวนสนที่ว่าอยู่ประจวบที่ ไอ ลุงกอดไอ ดึงหมอเขาแตก หิวเขา
แหม
สวนสนนั่นแหละที่ไปนั่น
โอ้แม่นอิหยัง
อ๋อเป็นที่อันนี้อีหลีสวนปลาใหม่มึง
ว่า อ๋อแต่ผมมีรีสอร์ท
เรือกล้วยมันจิ
ของ นี่เด้รีสอร์ทเขาเนี่ยคือของแค่
อ๋อเดี๋ยวมันเป็นรีสอร์ท
พอกันน้องน้องน้องได้ ยี่สิบ
โอ้บนนี้คนหลายเว้ย
เขา
มีห่วงยาง
เขาเขา กั้นไว้บ่ให้คนลงไป
ยางอ่ะ เดี๋ยวเขาลงไปนะ
มีของยางในตัวไม่ต้องห่วง
คนคนก็มาหลายอยู่เด้อพ่อแม่
อ่านลงหรอก ขี้ข้านปีนเอาไส้ออกจากกางเกง
เดี๋ยวเป่าเก่งได้เต็ม
คลื่นมันคือบ่แห้งคือสมัยหมู่เฮาเป็นเด็กน้อยวะ
มันน้ำมันลึกแล้วมันวนมันน่าเล่นเลยมั้ง
เฮาเฮาว่าน้ำมันขึ้นแต่นี่
โอ้โห
นี่มันอยู่เราเราฟังเองนี่
โอ้ยตอนนี้พาหลานมาเล่นน้ำ
เอาไปจอดรถนะ
จอดแล้วจอดแล้ว
รถว่างมันบ่เข้าไป จอด
โอ้เรือกล้วยโอเค
ไอ้คนก็มาคนก็มาหลายอยู่เด้พ่อแม่น
แลนอยู่เมื่อกี้
คนมาหลาย
โอ้แล้วสิอยากมาบ่
เออ มาแล้วก็สิมาลงมาเล่นน้ำบ่ล่ะ
บ่
หรือ หรือว่า
ก็จะได้นั่งกันในห้องแล้วมื้ออื่นนี่
เออหรือว่า สิให้พ่อเฒ่ามาอาบน้ำ เดี๋ยวนี้เราว่าพ่อเฒ่าเราย่าง ขาต่อต่อ
ขาขาต่อกันแล้ว
ขาต่ออหย่างกับสุน้องแล้ว
อืม โอ้โหสังเกตว่าเรา
อืมสังเกตแล้วว่าอยากพาเราไปแล้วว่า
เรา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 อยู่ได้น้ำเบียร์ได้แล้วกินเบียร์นี่
เนี่ย
ก้าวขา
เราไป
ได้เร็วยานเบียร์
เรากินเบียร์แล้วน้ำลายไหลเลย
อืมให้เรากินไปมื้อละสองป่องเลย
อ๋อ กินได้ก็กินไปที่นอกก็กินบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยบ่หนักก็กินไป มีเงินซื้อให้ก็ นั่น ก็คนมันอยากอ่ะจังสิว่าจังไดอยากครับว่าอยากอ่ะมันมันมัน
แล้วนี่เก้าอี้เขาขายเท่าไหร่แล้ววะ
ตัวละร้อยคือเก่าแหละ
ชุดหนึ่งเหรอ
แพงแพงกว่านั้นเขาก็บ่เอาแล้วล่ะเฮ้ย เขาก็บ่เอาดอกเขาห้าสิบบาทก็สิถือว่าแพงอยู่
ปูสาดนั่ง
ตัวละห้าสิบบาทเลย สี่ตัวร้อย
มันมันขายเป็นชุดชุดละห้าร้อยนั่งบ่ได้เบิดมือเด้อนั่งได้ครึ่งมือได้
ว่าเขาไปว่าหยัง แต่ถึงว่ามันแพงก็ยังว่า แพงเกินไป
โอ้ยปลาเห็ด
โอ้ยังมีคนติดลำโพงทั้งหลัง
เอาเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเบาๆ
ฮะยังมีคนติดรถลำโพงทั้งหลัง มาเล่นทะเลอยู่บ่อยู่เว้ย
เอ้าก็ม่วนเขาเนาะ
เออมันมีอยู่บ่
เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเบาๆ
แล้วก็ได้ร้องเพลงก็ม่วน
นี่นี่นี่รถน้องได้มาแล้ว เสื่อมจิตมาแล้ว
ห้าร้อยเมตร
โซนนี้น่าเล่นโมจิ
บ้านสวนหาดสวย
นี่นะว่าสวนนี่นะ
นี่เลยเซเว่นไปนี่
โอ้
ซื้อนั่นนี่
ขับคำมายางเดี๋ยวพาโมจิมา
ยาธาตุให้กินแน่
นี่นี่นี่ตลาดนี่เห็นมานี่ว่าว่านี่ตลาดนี่นี่ตลาดเช้าตลาด
ดู เออนี่ตลาดเช้านี่ตลาดปลานี่มื้อเช้านี่
ประมงนี่
เขาประมงเราเลือก
ไหนนี่นะ
นี่นะเขาเขา
นี่แหละ
นี่นะ
ยังขายอยู่ในศูนย์บางร้าน
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ยามเช้ามันสิได้ของใหม่
เออแมนอยู่
จังซั่นปรากฏว่าซื้อปลาหมึกก็ยำมาเนี่ยกิน
ปักลือปักลือนี่ยังขายขายมัดมือ
เออขายไว้เลย
อ่ามันมือมันมันมันยับจับมันบ่แพ้
แต่เช้า
ยามเช้าก็ได้ของใหม่แล้ว
มันราคาเดียวนั่นแหละ
ของสดของใหม่
สองร้อยเมตรเบาๆมันจะมีป้ายอ่ะ
คุณแม่ก็ออกมาซื้อ
บ้านสวนหาดสวยป้ายสีน้ำเงิน
ว่า
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นั่นทั้งหน้านะ ก่อนถึงบิ๊กซี่
สองร้อยเมตร ย่างออกมาเลยได้เลย
เบาๆนี่นี่นี่ป้ายนี่เห็นมอสีน้ำเงินนี่
ไป อ๋อในในป้ายเห็นแล้วบ้านสวยบ้านสวนหาดสวย เดี๋ยวซ้ายเข้าไปเลย
นี่นี่
นี่นี่นี่ตัวนี้
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่แหละนี่
นี่แม่นบ่
แมนไหม
ว่าง
โอ้โอ้
จอดตรงนี้นี่เพราะว่าเขาต้องเช็ค
ไปติดต่อ reception
ไปที่ต่อ
อ่ะคุณแม่เอาถอดโทรศัพท์ไปเลย
โอ้จังซี่บ่ โอ้ยมันก็แพงแล้วแบบซี่
ไปหา
นี่แววนี่ขันแววได้จะ
เออ
ปุ่นซากุระกะ
ได้มองนี่นี่
นี่ถ้ามาเข้าได้นี่สิได้หลังนี่นี่
เสียดาย เออเสียดายเด้
สองหลังติดกัน
แม่
โอ้มันแพงโอ้แต่มันแพง อันนี้เขาเข้าไปแล้วนะ
เราก็เข้าได้กุญแจแล้วเขาก็เข้า
เช็คอิน
โอ้ยไปลงไปเฮือนก่อน ปุ่นเด้ซากุระคือบ่ถ่ายเอานะ ว่าลาป้าก็ถ่ายตัวแล้วเด้
หนูมุจิ แชร์เด็กมาให้ตาหน่อยลูก อ้าวแล้วหนูเล่นได้ไงลูก
โอ้ยก็วันนี้ก็มาสมัครก็สมัครซะ
ฮะ
สมัครสามมื้อ ห้าสิบเก้าบาทเอง กินกาแฟแก้วหนึงแต่ตัว กินให้เบิดแน่มันแพงน่ะเสียดาย นั่นว่าถ้าพวกโจ้เหลือน้อยหนึงเอาไว้
มันขี่มันน่ะ
โอ้ยขี่แล้ว
นั่นสร้อย
มาเลย
นี่สร้อยเห็นมอนั่น
แง่แม่บอก
แล้วก็เลี้ยวเข้าไปซอยที่สอง
โอ้ เรามาเล่นทะเลสบายโมจิ
อืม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  นั่นแหละคนเข้ามาน่ะ
เดี๋ยวมาดูที่ตก
นั่นขวา
อ่าเลี้ยวขวา
ขวา
เออคนเข้ามาแล้วนะ
โอ้ยเขามากระซากกันที
นี่แหละบักนี่แล้วก่อนนี่
บอกห้านี่นะ
เออเสียดายเด็ก
อืม
ป้องหูไปปุ่นเมียมันนั่ง
อยู่บ้านไผบ้านมั่นเลย
เมียมันนั่งอยู่
หลังเก่ากับสิบเอ็ดมองใดล่ะ
ขายที่ดินบูเฮ้ยเท่าไหร่ไปถามให้เขาไหนเด้อ ให้ให้ ร้อยเท่าไหร่นะวันนี้
เก้ากับสิบเอ็ด
มองไหนล่ะคุณนะ
อ่า
อยากจะเป็นซอยพุ่นบ่
ไปอีก
ห้องน้ำ
ไปอีกไปอีก
นี่สิบสี่
นี่สิบสี่
ห้องน้ำ ซอยสิ
นี่ไงนี่
ซอยซอย
หายนี่บ่
หลังตอหนาดนี่กับหลังนี่นี่สองหลัง
อ๋อติดนี่เลยบ่
ซอยสิบเอ็ด
โอ้ยจอดรถข้างๆก็ได้ที่เสร็จแล้วนี่
พุ่นมองจอดรถเขาเห็นเห็นบ่
โอ
ขอไปเบิ่งก่อนก็ได้ว่าหลังใด
้
นี่นะเออนี่นะ
นี่นี่แหละนี่แหละสองหลังต้องขามกันเลยนี่
เออนี่สองหลังนี่ตรงข้ามกันนี่ นั่นมองจอดรถเขาน่ะ
เออ
ไอ้ เอาเอาเอา
นี่มองนี่ก็สวย
หมู่หมู่เฮาสิเอาหลังไหน
เอาเบิ่งนี่ก่อน
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนห้องใดดีก็เอาห้องนั้น
อ่าโมจิถึงแล้วลุง
มันเป็น
อ่า
เก้ากับสิบเอ็ดบ่
โมจิมาเลือกห้องเร็วมา มาลงมาลงมาถึงแล้ว
มามามาดูลงมาดูสิลูกลงมาดูสิ หนู ลงมาดูสิลูก เออลงมานะมา มาเดินมาเดินดูหน่อยลูกดูดูมันเป็นอะไรอ่ะ เออสิ่งสิ่งที่เราไม่เคยเห็นลูก